รถยนต์เมืองไทยทำมาทำไปจบครึ่งปีแรกสัญญาณไม่ค่อยดีครับปีนี้ดีไม่ดีรถยนต์เมืองไทยจะขายต่ำที่สุดในรอบ สิบห้า ปี เวลาที่สดใสของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เมื่อสองครั้งที่ผ่านมามันจะกลับมาอีกหรือไม่เป็นเรื่องน่าคุยนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว รถยนต์เมืองไทยทำมาทำไปจบครึ่งปีแรกสัญญาณไม่ค่อยดีครับปีนี้ดีไม่ดีรถยนต์เมืองไทยจะขายต่ำที่สุดในรอบ สิบห้า ปี เวลาที่สดใสของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เมื่อสองครั้งที่ผ่านมามันจะกลับมาอีกหรือไม่เป็นเรื่องน่าคุยนะฮะคือที่เราเอาเรื่องนี้มาคุยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครับอุตสาหกรรมของรถยนต์บ้านเราเนี่ยนะครับเติบโตมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีกันแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่นโยบายเปิดประเทศแล้วก็บอกว่าสำหรับประเทศไทยนั้นเป็นรับจ้างผลิตจะไม่มีนโยบายผลิตรถยนต์แห่งชาตินะครับอย่างเช่นมาเลเซียก็มีนะโปตอนโฟตอนของเขาเนี่ยนะฮะทางด้านของเวียดนามตอนนี้เขามีไงฮะ VinFast นะครับเป็นรถไฟฟ้าแห่งชาติของเขาส่วนบ้านเราตอนนี้เป็นรถสัญชาติแบรนด์ต่างชาติไม่ใช่เป็นฐานการผลิตเติบโตมาเรื่อยๆดีมามากๆและเป็นช่วงที่เรียกว่านาทีทองเนี่ยดึง demand หรือความต้องการในอนาคตเนี่ยนะครับมากระจุกตัวในช่วงสอง เขาเรียกว่าเป็นสองโปรแกรมทองสองเวลานาทีทองของประเทศไทยในสองยุคแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เจอแบบนี้อีกเลยนะครับ ที ที บี Analytics เนี่ยซึ่งเป็นสำนักงานวิจัยในเครือของธนาคาร ที ที บี เขาก็เลยพูดถึงเรื่องนี้ว่าทำมาทำไปเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะเป็นปีหนึ่งที่ต้องถูกจารึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วงการอุตสาหกรรมรถยนต์ว่าจะเป็นปีที่ตกต่ำหนักสุดถึงในรอบ สิบห้า ปี นะฮะมันเกิดจากอะไรล่ะเราเราต้องมาดูกันนะครับเมื่อถ้าถอยต่ำสุด สิบห้า ปีแล้วต้องถอยกลับไปนะครับโควิดนี่ตอนตอนนี้ประมาณสัก สี่ห้า ปีถูกไหมฮะถอยไปมากกว่านั้นคือปีแล้วตอนน้ำท่วมปี ห้าสี่ ถูกไหมฮะถอยไปยาวกว่านั้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปี สองพันแปด แล้วถ้าถอยยาวมากกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพัน ห้าร้อย เท่าไหร่ สี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับปรากฏว่า ที ที บี บอกอย่างนี้ครับนะอุตสาหกรรมของประเทศไทยนั้นผ่านช่วงนาทีทอง มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสองช่วงหลักๆคือช่วงแรกปี ห้าสี่ถึงห้าห้า จำได้ไหม น้ำท่วมขังเนิ่นนานและไม่ปล่อยไม่ระบายนะครับตรงนั้นปรากฏว่าเนี่ยโรงงานแถวนิคมอยุธยาปราจีนนะครับปทุมธานีนะฮะอ่วมท่วมหมดเลยเกิดกำแพงเรียบริมคลองประปาขึ้นมาแบบชนิดที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับปรากฏว่า ห้าสี่ กับ ห้าห้า ตอนนั้นเนี่ยนะฮะพอน้ำท่วมเสร็จปั๊บนโยบายอัดปุ๊บเลยนะฮะรถคันแรกมาทันทีนะครับปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ยอดขายรถยนต์ในช่วงนั้นนะ ปีละล้านสามล้านสี่ คือปีแรกที่ใช้นโยบายนี้อัดเนี่ยขายได้หนึ่งล้านสามแสนคันพอปีที่สองต่อเนื่องขายได้หนึ่งล้านสี่แสนคันเราเรียกว่ารถคันแรกนะครับหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ นาทีนั้นก็หายไป แล้วก็กลับเข้ามาสู่ความจริงว่าปกติในตลาดรถยนต์บ้านเราขายได้อย่างเก่งในช่วงภาวะแบบปกตินะฮะไม่มีเรื่องเหตุการณ์ไม่มีวิกฤตอะไรเนี่ย แปดแสนห้าหมื่น แปดแสน แปดแสนห้าหมื่น อยู่แถวๆนี้นะครับทีนี้ต่อมาในปี หกสิบถึงหกสิบสองขยับใกล้เข้ามานิดหนึ่งนะโควิดเกิดเมื่อไหร่ สองพันสิบเก้า ทอนเป็นพศก็หกสิบสองถูกไหมครับปรากฏว่า หกสิบถึงหกสิบสองเนี่ยเป็นผลจากการปลดล็อกเงื่อนไขรถคันแรกเพราะตอนนั้นรถคันแรกนี่รู้สึกว่าจำไม่ผิดในห้าปีนะคุณต้องถือครองถ้าคุณถ้าคุณขายก่อนแล้วแล้วก็ไอ้ส่วนต่างในการหักเคลมคืนภาษีเนี่ยไม่ได้เลยนะครับแถมถูกฟ้องอีกต่างหากนะฮะปรากฏว่า หกสิบถึงหกสิบสอง นะครับปลดล็อกของโครงการรถคันแรกก็เลยทำให้ยอดขายรถยนต์ขึ้นมาแตะเกินล้านอีกครั้งหนึ่งคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคันต่อปีนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้นขายได้แค่ เจ็ดแสนแปดหมื่น คันเท่ากับประวัติศาสตร์ประเทศไทยของอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศไทยมียอดขายที่ทำได้เกินปีละหนึ่งล้านคันเนี่ยอยู่สามครั้งสามปีด้วยกันนะครับก็คือ ห้าสี่ ห้าห้า หนึ่งจุดสาม กับ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันแล้วก็ในช่วงรอยต่อ หกสิบถึงหกสิบสอง ขายได้อีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคัน ถัดจากโควิดปั๊บคลายปั๊บเปิดประเทศปั๊บเราไม่เห็นตัวเลขกลับมาใกล้เคียงหนึ่งล้านอีกเลยนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับ ที ดี บี Analytics เขามองเลยนะฮะว่าถ้าจะให้ตลาดอุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยกลับไปฟื้นตัว ไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้โดยเฉพาะไม่มีทางที่จะกลับไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนก่อนโควิด สิบเก้า ซะหรือซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์รถยนต์ในประเทศตอนนี้ฟื้นตัวได้ช้าอย่างมากๆคือ ที ดี บี Analytics เขามีข้อมูลเฉพาะห้าเดือนแรกของปีนี้นะครับปรากฏว่าลบ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือยอดขายนะห้าเดือนแรกประเทศไทยรถขายในประเทศลบ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับห้าเดือนแรกในปีหกหกนะฮะและเพราะฉะนั้นแนวโน้มตลอดทั้งปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ถ้าเคาะกันแบบนี้เลยเนี่ย มันจะอยู่เฉียดแถวๆประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆอ่ะให้เก่งเป็น เจ็ดแสน แก่ๆไอ้แต่ แปดแสน นี่คงจะลุ้นหนักแต่ว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยบางค่ายมองต่ำ เจ็ดแสน ด้วยซ้ำนั่นจะหมายความว่านี่เป็นตัวเลขที่ยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยต่ำสุดในรอบสิบห้าปีนะครับถามท่านผู้ชมครับ เหลือเวลาจากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยท่านผู้ชมจะตัดสินใจซื้อรถคันใหม่ไหม ใครซื้อนะฮะพิมพ์ซื้อใครไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อส่งเลย อยากรู้ครับ เวลาที่เหลืออีกครึ่งปีนี้นะฮะ ท่านผู้ชมตัดสินใจจะซื้อรถคันใหม่หรือไม่ซื้อหรือไม่ซื้อส่งไม่ไม่ต้องบอกยี่ห้อไม่ต้องบอกรุ่นไม่ต้องบอกค่ายนะครับเอาแค่ซื้อหรือไม่ซื้อก็พออยากรู้นะฮะรถยนต์คันใหม่ของท่านผู้ชมจะเป็นราคาถูกแพงกลางอะไรก็แล้วแต่เครื่องยนต์แบบไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้อครับในช่วงเวลาที่เหลือจากนี้จนถึงสิ้นปี ถ้าซื้อพิมพ์ซื้อถ้าไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็เลยทำให้แนววิเคราะห์ออกมาแบบนี้ถ้าต่ำสุดในรอบสิบห้าปีนอกเหนือจากเศรษฐกิจชะลอตัวกำลังซื้อแล้วมันน่าจะมีปัจจัยอื่นเกิดขึ้นถูกไหมฮะหนึ่งในนั้นคืออะไรทราบไหมฮะเขาบอกตลาดรถไทยอิ่มตัวแล้ว ไม่มีวันที่ดีกลับมาอีกแล้วใช่หรือไม่ไม่มีวันที่จะได้เจอยอดขายถึงปีละหนึ่งล้านคันใช่หรือไม่เราก็ต้องมาดูกันเขาว่าตรงไหนทราบไหมฮะเขาจะเอาจำนวนประชากร หนึ่งพัน คนในทุกประเทศที่อยู่ในแถบอาเซียน เทียบเคียงกับว่าจำนวนรถยนต์ต่อจำนวนประชากร หนึ่งพัน คนในแต่ละประเทศเป็นเท่าไหร่ถ้าตัวเลขนี้สูงโอ้โหโอกาสจะทำให้ขยายตลาดมันขายไปต่อได้มันเหนื่อยนะถ้าเกิดว่าตลาดมันขึ้นมาเต็มอิ่มเต็มแม็กซ์แล้วไงคือคนมีกำลังซื้อถึงเต็มแม็กซ์แล้วนะถึงประเทศไทยจะมีประชากร หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านคนนะครับแต่พอเราวัดว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยมีครอบครองรถยนต์อยู่กี่คันท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าประเทศไทยนี่เยอะสุดเลยนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันต่อคนไทย หนึ่งพัน คนในขณะที่นะฮะไปเทียบกับตลาดอื่นๆที่เขากำลังเติบโตเนี่ย คนเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามมีห้าสิบคันต่อประชากร หนึ่งพัน คนน้อยกว่าเรามาก น้อยกว่าเราเป็นประมาณร่วมๆ สิบห้าถึงยี่สิบ เท่านะฮะฟิลิปปินส์เนี่ยมีแค่สามสิบแปดคันต่อคน หนึ่งพัน คนอันนี้ยิ่งน้อยเข้าไปอีกไปดูอินโดนีเซียซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกประชากรตั้งสองร้อยหกสิบล้านคนขึ้นแต่เขาก็มีเจ็ดสิบแปดคันต่อ หนึ่งพัน คนในขณะที่ประเทศไทยมีประชากรตรงนี้หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบล้านนะฮะคิดแล้วก็เดี๋ยวประมาณร่วมๆเท่าไหร่ดีอะ เกือบเกือบ เจ็ดแปด เท่าเนี่ยนะของอินโดนีเซียเนี่ยเรายังมีรถกันสองร้อยยี่สิบเจ็ดคันต่อประชากรไทย หนึ่งพัน คนเท่ากับว่าอะไรครับ ผมว่าคนคนหนึ่งนะโดยเฉลี่ยอาจจะมีรถมากกว่า สองสาม คันขึ้นไปซะด้วยซ้ำ ดังนั้นตรงนี้หมายความว่าอะไรฮะกระตุ้นอัดฉีดยังไงกำลังซื้อมันชนเพดานแล้วครับคือมันอิ่มตัวจริงๆนะครับนอกจากนี้พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนนะหันไปใช้พวกรถไฟฟ้า อี วี มากขึ้นมากกว่ารถสันดาปนะฮะนอกจากนี้เป็นไงฮะสังคมไทยกำลังสู่วัยสว เขาเรียกว่าผู้สูงอายุแบบชนิดที่สมบูรณ์แบบแล้วไม่พอจะกลายเป็น สงเขาเรียกว่าอะไรฮะสวแบบชนิดที่แบบสุดขั้วนะฮะอย่างมันมีคำนี้ Complete Ages Society ก็คือเป็น สังคมของผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบไม่พอครับแต่จะกลายไปเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอดก็คือ Super Age Society หมายความว่าอะไรทราบไหมประเทศไทยจะมีจำนวนประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดเป็นสว หกสิบห้า ปีขึ้นในอีกไม่ถึง สิบ ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเป็นอะไรครับ ผู้สูงอายุขับรถยากลำบากแล้วผู้สูงอายุไม่มีรายได้แล้วต่อให้เป็นผู้สูงอายุที่เตรียมแผนการเกษียณมาดีก็ไม่อยากจะเอาเงินถุงเงินถังเนี่ยไปทุ่มให้กับรถถูกไหมฮะในขณะที่กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นกลุ่มคนคนระดับกลางที่ขยายตัวมากขึ้นกลุ่มนี้ต่างหากที่มีกำลังซื้อรถยนต์ทั้งหมดในขณะที่ประเทศไทยนั้นแต่งงานกันน้อยลงแถมไม่อยากมีลูกเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มขนาดกลางนี้ก็จะหดตัวลงไปเรื่อยตลาดรถยนต์ก็จะหดลงไปเรื่อยๆ การใช้รถของคนไทยนั้นหนึ่งคนมากกว่ามีมีกว่า หนึ่งถึงสอง คันตลาดก็เริ่มเต็มอิ่มขึ้นมาแล้วทั้งหมดนี้ก็คือมันกลายเป็นปัจจัยที่ดูมรุมมาตุ้มนะฮะในขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยก็เติบโตช้าลงครับและที่สำคัญก็คือหนี้ครัวเรือนของคนไทยก็ยังแก้กันไม่หายนะฮะและนั่นก็ทำให้เป็นไงฮะสถาบันการเงินก็ยังไม่ปล่อยในการซื้อก็ถือว่าเป็นภาวะตลาดรถยนต์ที่ค่อนข้างนะเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับงั้นถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะจากนี้จนถึงสิ้นปี ท่านผู้ชมจะซื้อรถคันใหม่ไหม ซื้อหรือไม่ซื้อ นะฮะยี่ห้ออะไรก็ได้สัญชาติไหนก็ได้เครื่องยนต์แบบไหนก็ได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้รู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ซื้อหรือไม่ซื้อครับถ้าซื้อพิมพ์ซื้อถ้าไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อส่งมานะครับ